ทราบสาเหตุของการที่ตัวเองเป็นวุ้นในตาเสื่อมไหมฮะ
ก็ตอนตอนที่เป็นนะคะมันมันก็มีหยักไย่มันเป็นหยักไย่ลอยไปลอยมาในในตา เมื่อสิบสามปีที่แล้วเริ่มเริ่ม
อยู่ดีๆมันก็โผล่มาเลย
มาเองเลยค่ะคือพอมีอาการมาก็ตกใจไปหาคุณหมอดีกว่า
อืม
เพราะว่าสายตาเราเราต้องใช้ใช่ไหมเรา
ครับ
ทุกวันทุกวันเนี่ยพอมีอะไรมาบดบังหรือว่ามีจุดดำๆมาอะไรเงี้ยก็ตกใจตอนแรกเนี่ยเมื่อสิบสามปีที่แล้วเนี่ยไปหาคุณหมอเลยคุณหมอก็บอกว่าอ่าให้ตรวจแล้วก็ขยายม่านตา
ให้ตรวจแล้วลองขยายม่านตาดูอ่าฮะ
ขยาย ค่ะ ค่ะแล้วคุณหมอก็ตรวจว่าบอกว่าเป็นวุ้นน้ำในตาเสื่อม
ครับ
มียารักษาหรือว่ารักษาอาการให้ได้ยังไงคุณหมอบอกว่ามันไม่มียารักษาก็เลยถามคุณหมอว่าเอ้าแล้วถ้าไม่มีเวลารักษาเนี่ยเราจะต้องดูแลหรือว่าเราเราเราจะต้องดูแล
อืม จะหายได้ยังไง
ใช่จะหายได้ยังไงเพราะว่าเป็นนานมากๆก็กลัว
อืม ครับ
เกี่ยวกับเรื่องสายตาคุณหมอก็บอกว่ามันก็เป็นตามอาการให้เราไปดูแลเอง
ก็ไม่คิดว่าเป็นเรื่องของวัย
ไม่คิดค่ะเพราะว่ามัน
ก็น่าจะเป็นเรื่องของการใช้งาน
ใช้งานสายตาเพราะว่าดูโทรศัพท์เล่นเล่นเล่นโทรศัพท์เยอะด้วยแล้วก็
เราใช้ใช้สมาร์ทโฟนเยอะ
นอนดึกแล้วก็ดูโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ย
กลัวไหม
กลัวมาก
กลัวมาก
ค่ะก็เป็นมา
ยิ่งหมอบอกว่าไม่มีวิธีรักษายิ่ง
ตกใจ
กังวลเลยไหมฮะ
กังวลมากค่ะเป็นอะไรที่กังวลมาสิบกว่าปีกังวลมามากเลยก็พอเกิดอาการมากขึ้นก็ไปหาคุณหมอที
อืม ครับ
เกิดอาการมากขึ้นก็ไปไปหาพบคุณหมอที
อืม
คุณหมอบอกว่ามันจะยิ่งสูงวัยมากขึ้นก็จะเป็นมากขึ้นเพราะเราเป็นอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็ยิ่งเพิ่มเพิ่มขึ้น
แต่คุณหมอไม่มีวิธีรักษา
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีทางออกสำหรับคนเป็นโรคนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
คือนอกจากจะพักสายตาก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นผมเชื่อว่าคุณกนกพรก็ก็หาคำตอบ
ใช่ หาค่ะหาค่ะค่ะเพราะว่า
ใช่ไหมฮะไม่เจอ
ไปพบคุณหมอเนี่ยสามโรงพยาบาลนะคะจากที่ระยะเวลาที่เป็นเนี่ยก็ได้เหมือนกันทุก
ครับ ก็คือหาหาความคิดเห็นของแพทย์ท่านอื่น
ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณหมอก็ไม่มีคำแนะนำอื่นเหมือนกัน
เหมือนเดิมช่วงวันช่วงเดือนสิงหามันมันมีมันมีปัญหามากขึ้นหยักไย่เนี่ยมันจะเต็มลูกตาเลยแล้วก็ไอ้ตัวจุดจุดดำๆเนี่ยมันเป็นสิบสิบสิบกว่าจุดทั้งสองข้าง
อืม ครับ
แล้วมีฟ้าผ่าฟ้าแลบฟ้าแลบแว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 บ
อ่าเขาบอกมีแป๊บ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 ทิ้งเอาไว้ก็คงจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ
มากขึ้นค่ะเพราะว่า
ทั้งๆที่ในการรักษาก็ไม่มี
ไม่มีค่ะแล้วช่วงที่ที่ไปหาคุณหมอครั้งสุดท้ายเนี่ยคือมันเป็นมากมาก
ครับ
แล้วฟ้าแลบเนี่ยมันบ่อยและถี่มากเกือบทั้งวันก็เลยมาเจองานวิจัยทานตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดสิงหา
อืม ครับ
ค่ะทานมาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ ไอ้ตัวที่มันเป็นหยักไย่อะคุณต้น
อืม
มันจางลงอะมันจางลงแล้วก็ไอ้จุดจุดดำๆนะคะ ที่มันมีเป็นเป็นสิบสิบอะ
อ่า อ่าฮะ
มันก็เหลือแค่จุดสองจุดอะก็ก็ดีใจอะค่ะ
เออ
เออว่าอุ๊ยมันมันมันลดลงลงเยอะมากเลย
เออ ทั้งทั้งที่ไม่ได้ไปทำอะไรอย่างอื่น
ไม่เลยค่ะทานทานทานตามที่แบบแนะนำมาเลย
ถูกไหมฮะ แล้วเมื่อแล้วผลมันพัฒนาการรวดเร็วแค่ไหนฮะจากปลายสิงหา
ปลายสิงหาก็คือสามเอ็ดสิงหาใช่ไหมคะพอหนึ่งอาทิตย์เนี่ย
เอ่อ เริ่มเห็น
วุ้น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 จางลง
เอ่อ
จางลงแล้วก็น้อยลง
อ่าไอ้ไอ้หยากไย่จางลง
จาก ไอ้ตัวจุดดำๆก็
จางลง น้อยลง
ลงค่ะไอ้ตัวเนี้ยหายไปเลยฟ้าแลบ ฟ้าแลบเนี่ยสิบสามวันสิบสี่วันก็หาก็ไม่หายแล้วค่ะ
ก็หายเลย โอ้โห
ไม่มีแล้ว
อืมอืม
แล้วก็ไอ้ตัวที่ตอนที่เป็นตาตาตัวเนี้ยมันจะมีตาแบบตาแห้งด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ
พอเวลาเราเราหลับตาเนี่ยกระพริบตาเนี่ยมันจะหนืดอ่ะ
มันจะเคืองเคืองนึกนึกอ๋อมันนึก
มันไม่ มันหนืดเลยมันแบบมันดังตึ๊บตึ๊บเราได้
มันกรอกตาไม่ได้
มันเหนียวพอพอมารับประทานผลิตภัณฑ์ของแอปโก้นะคะ
ถูกไหมฮะ
ตาลื่นใสเลย
อื
แล้ว
ม
ดีใจมากๆเลยเพราะไม่งั้นมันมองอะไรมันก็จะ เนี้ย
ครับ
แป๊บๆตลอดเวลา
ครับ อืมอืม
แล้วพอได้สักระยะหนึ่งหลังจากนั้นอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ย สังเกตตัวเอง ก็คือ เดินออกข้างนอกบ้านใช่ไหมคะมันกลางแดดแจ้งๆเนี่ยเราก็เห็นคนคนหนึ่งเอ๊ะทำไมเขา
ครับ
เขาอยู่แล้วเขาชอบปิดตาเงี้ยแล้วก็หันหันหลังให้แดดอะไรเงี้ยเราก็สงสัยแต่แรกเราสงสัยแล้วก็หันไปมอง
เออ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 
หันมองเอ้า เราลืมไปว่าเราอะแต่ก่อนมองแสงแดดไม่ได้
เราก็เป็นเหมือนกัน
เราเป็นแบบเขาเราเป็นแบบเขาเรามองแสงแดดไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
<laughs> เออ เออสู้แสงไม่ได้
พอเราเราเราหันไปเห็นเขาแล้วก็สงสัยว่าเขาทำอะไรเป็นอะไรแล้วก็หันไปมองแล้วก็มามองที่เขามองแต่เป็นแสงแดดแต่เรามองได้อะค่ะ
เออ
แสงสู้สู้แสงได้เลยนี่อันนี้ดีใจมาก
อืม
ทั้งแสงไฟแสงแดด สู้ได้นี่มีอีกอย่างหนึ่งเพิ่งเพิ่งรู้สึกตัวเพราะว่าเป็นคนสายตายาวสามร้อย
ครับ ครับ อืม
สังเกตเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เอ่อโทรทัศน์ที่ตั้งที่บ้านใช่ไหมคะมันก็
ครับ
จังหวะที่เรานั่งนั่งดูเนี่ย
ระยะมันพอดีอยู่แล้ว
มันก็ พอดีอยู่แล้วแต่ก่อนมองเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัด
เบลอเบลอหน่อย
เบอร์เบอร์แต่ตอนเนี้ย ระยะเท่ากันมองชัดขึ้นค่ะ
นี่เห็นเป็นดิจิตอลเลยใช่ไหมฮะ เอช
ใช่
ดี เลยฮะเออค่อยคุ้มหน่อย
ใช่ค่ะ อันนี้โอ้ อันนี้แบบโอ้ทำให้แบบ ดีใจค่ะดีใจดีใจมากๆที่ที่ที่ได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับ ครับ